แล้วก็มาถึงหัวข้อสำคัญของอัปเดต คือการปรับสมดุลต่างๆ ทั้งโอเปอเรเตอร์และอาวุธ มาเริ่มที่โอเปอเรเตอร์กันก่อนกับ d w o l f เพิ่มระยะการได้ยินเสียงยิง Triple Blaster จาก 50 เมตรเป็น 100 เมตร เอาให้ศัตรูระวังตัวได้มากขึ้นใช่ไหมเนี่ย ด้านไวรอนด้วยความที่เป็นโอเปอเรเตอร์ที่คล่องแคล่วมาก ๆ โดยเฉพาะ Dynamic Propulsion ทีมงานจึงตัดสินใจเพิ่มระยะเวลา cooldown จาก 15 วินาทีเป็น 20 วินาทีในโหมด Operation ส่วนใน Warfare ยัง 15 วินาทีเหมือนเดิม กลายเป็นโดน nerf กันทั้งคู่ Nox ค่อนข้างได้รับการยกย่องในโหมด Operation แต่กลับกันในโหมด Warfare กลายเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ไม่ค่อยถูกหยิบมาใช้ ด้วยความคล่องตัวที่ด้อยกว่า Assault คนอื่น จึงมีการปรับปรุงเพิ่มเมื่อใช้สกิล Silent Assault จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่จาก 10%เป็น 15%พร้อม Kill Score จาก 60 เป็น 100 คะแนน Whirlwind Disc จากติดตัวได้ 1 ชิ้น เพิ่มเป็นสูงสุดได้ 2 ไอ Disc เนี่ยแอดว่ามีประโยชน์สุดๆทำ damage ค่อนข้างดีครับ สุดท้ายระเบิดมืดก็เพิ่มติดตัวได้เป็น 2 ลูก Toxic สาย support ที่ได้รับการ buff เรื่องการโจมตี โดยเพิ่มระยะโดนแมลงปอให้ไกลขึ้นครับ มีระยะก่อกวนที่มากขึ้น ระเบิดควันเด้งน้อยลง แตกเป็น smoke ได้ไวขึ้น และเมื่อใช้อะดรีนาลีน Toxic และทีมจะเพิ่ม speed ขึ้น 10%ในส่วนโดรนแมลงปอทำ damage เพิ่มจากเดิม 20 เป็น 40 หน่วยสำหรับ Shepherd เป็นเรื่อง Sonic Trap ครับ ใครเคยโดนน็อกด้วยอุปกรณ์นี้บ้าง ทีมพัฒนาเขาว่ามันน่าหงุดหงิดไม่น้อยเลย เลยเพิ่มระยะการได้ยินเสียงกับดักจาก 7 เมตรเป็น 8 เมตร จะได้ระวังตัวง่ายขึ้นเหรอ อูรูลูเพิ่มรัศมีระเบิดไฟจาก 4 เมตรเป็น 5 เมตร และสุดท้าย Grapple Gun ของซีเนฟาตอนที่ลากกล่องหรือเพื่อนที่ล้มอยู่กลับมา สามารถยกเพื่อนไว้กลางอากาศในขณะที่ดึงกลับมาได้แล้ว ของเดิมมันเป็นยังไงอะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ด้วย ใครรู้ว่าเป็นยังไง คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ